หน่อย
สวัสดีครับเพชรพอใจ บาสทุ่งเขาหลวงครับ
ไฟต์ที่เราซ้อมมากี่วันครับ
สองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรสมนึกครับ
อยู่ที่
ร้อยเอ็ดครับ
ก็ที่เดิมเราเลย มีใครช่วยเป็นคู่บอลซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
เพชรก่อเต่าครับ
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเอ็ด
ฮะมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอคุณหารนะ เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ใช่ครับ
เขามวยสไตล์อะไรคุณหาร
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอคุณหาร วางเกมวางแผนให้ดี
ตามสไตล์ครับ
ต่อยต่อยเราเนาะ มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธด้วยเดียว ล่าสุดต่อยไปที่
รังสิตครับ
ก็ที่นี่เลย วันนั้นต่อยกับ
น็อตใหม่
เฟรมั่ง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไป วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้า
ร้อยห้าวันนี้ต่อยแล้วหกเนาะ ถ้าเกิดเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
สองสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบหกสิบครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ